ในเมืองไทยนี้ ถ้า ทำ กิจการ หมายความปกครองหรือดำเนินกิจการทั้งในด้าน การเมืองทั้งในด้านเศรษฐกิจทั้งในด้านธุรกิจ ในด้านอาชีพ มีทุจริต เมืองเมืองไทยพัง ของเราเมืองไทยนี่ที่ยังไม่พังแท้ ก็เพราะว่าเมืองไทยนี่นับว่าแข็งมาก แต่ว่าเดี๋ยวนี้ถ้าหากว่า ทำ ไม่ระวัง เข็น ให้ให้พัง มันเหมือน เหมือนบ้านที่กำลังคลอน บ้านกำลังคลอน อะไรสั่นนิดเดียว ก็ถล่ม เมื่อถล่มแล้วก็จะแย่ ปีในปีที่ผ่านมายังไม่ผ่านไป มีตัวอย่างของเรื่อง บ้านพัง อย่างเช่นเตอร์กี เตอร์กีนั่นน่ะ บ้านมันพัง มี แผ่นดินไหว สั่น บ้านก็พัง ชั้นบนลงมาถึงชั้นล่างเลย คนที่นั่งอยู่ชั้นบนเขาบอกมันลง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 นับทับลงมาถึงชั้นล่างก็ยังมีชีวิตอยู่ได้ แต่มันลงลงอย่างนั้นเพราะมีทุจริตส่วนใหญ่ เพราะว่าผู้ที่ตรวจ การก่อสร้าง ปล่อยให้เขาก่อสร้างบ้านที่ สั่นนิดก็หล่น ที่อื่นที่มันสั่น อื่นแผ่นดินไหวมาก ไม่เสียหายเท่า